สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย สัปดาห์นี้เรายังอยู่หน่วยโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในโรงเรียนอ่ะใครอยากเป็นเด็กดีไปฟังกันนะคะ
การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีคือ เด็กดีของโรงเรียนหมายถึงเด็กที่ปฏิบัติตนให้เป็นที่รักใคร่ของครูอาจารย์และสมาชิกทุกคนในโรงเรียนค่ะ ข้อหนึ่ง เด็กต้องตรงต่อเวลา เด็กต้องมาโรงเรียนแต่เช้ามาให้ทันเวลาทำกิจกรรมในช่วงเช้า ไม่นอนตื่นสายนะคะเด็กๆ ข้อสอง ช่วยเหลือตนเอง เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ด้วยการแต่งตัวด้วยตนเอง เก็บของใช้ของตนเองเข้าที่ได้ด้วยตนเอง เช่น เด็กๆสามารถวางรองเท้าตามสัญลักษณ์ของตนเองได้ และเก็บกับนักเรียนได้ด้วยตนเองค่ะ ข้อสาม รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เด็กๆสามารถแสดงออกด้วยการยืนตรงและร่วมร้องเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมี ในการเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำกิจกรรมช่วงเช้าทุกวันนะคะ ข้อสี่ การเข้าแถว เด็กๆต้องเข้าแถวตามลำดับก่อนหลังได้ด้วยตนเอง ขณะเข้าแถวก็ไม่ควรคุยกันเสียงดังด้วยนะคะ เวลาเข้าแถวคนมาก่อนอยู่หน้า คนมาทีหลังก็เข้าแถวตามลำดับถัดไป ไม่แซงคิวเพื่อนนะคะ ข้อห้า ตั้งใจเรียน เด็กต้องขยันหมั่นเพียรในการศึกษาหาความรู้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของห้องเรียน และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น พูดจาไพเราะ สุภาพเรียบร้อยด้วยค่ะ เชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะ ข้อหก เก็บของเข้าที่ เด็กต้องรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียน และรักษาทรัพย์สินของโรงเรียน เก็บของเล่นเข้าที่ได้ด้วยตนเอง ห้องเรียนเราจะได้สะอาดน่าอยู่ค่ะ ข้อเจ็ด มีสุขนิสัยที่ดี เด็กต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากเข้าห้องน้ำห้องส้วมนะคะ เด็กรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานผัก ทานอาหารได้ด้วยตนเอง แล้วก็ดื่มน้ำสะอาด หนึ่งวันให้ได้ต่อแปดแก้วค่ะ แปด รักษาความสะอาด เด็กต้องทิ้งขยะได้ถูกที่ ดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียน เด็กๆสามารถช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆพอจะทำได้ในห้องเรียนเช่น การจัดชั้นหนังสือ การเก็บกวาดถูพื้น นั่นเองค่ะ เก้า มีน้ำใจ เด็กๆแสดงความรักเพื่อน และมีเมตตาช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น เป็นยังไงบ้างคะ การปฏิบัติตน เป็นเด็กดีในโรงเรียนทั้งเก้าข้อ เด็กๆทำได้ ครบทุกข้อ ก็ถือว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ
อ่าเด็กๆก็ฟังเรื่องการปฏิบัติตนเป็นเด็กที่ดีเมื่อมาโรงเรียนแล้วนะคะ เมื่อมาโรงเรียนอย่าลืมปฏิบัติกันด้วยนะคะ ต่อไป ให้เด็กๆนะคะ เตรียม หนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้สาระที่สองเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กหน้าที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ และหน้าที่ยี่สิบสองนะคะ และเตรียมใบงานศิลปะสร้างสรรค์นะคะ หน้าที่สามสิบสอง และใบงานเสริมทักษะนะคะ หน้าที่แปดสิบสามค่ะ อ่ะ มาดูใบงานใบแรกนะคะ ใบนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ฝึกบวกเลขแนวตั้ง อ่ะ เหมือนเดิมเลย เวลาเด็กๆบวกเลขคุณครูเน้นเสมอว่า ไม่ว่าจะบวกหรือลบ ต้องคิดหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยนะคะ ก็คือเลขตัวที่อยู่ข้างหลัง ตัวหลังบวกกับตัวหลังเห็นไหมคะ เขาจะมีเส้นแบ่ง ชัดเจนเลย ตัวหน้าก็คือหลักสิบ หลักสิบบวกหลักสิบอ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อที่เหลือให้เด็กๆลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะอ่ะมาดูข้อแรก สองบวกเจ็ดอ่ะวิธีบวก เอาเลขที่มากไว้ในใจนะคะสองกับเจ็ดอะไรมากอ่ะเจ็ดมากกว่า เพราะฉะนั้นชูสองขึ้นมา พูดเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด เก้าอ่ะเขียนเลขเก้าลงไป เด็กๆเริ่มโตแล้วไม่ต้องพูดแล้วว่า เอาเจ็ดไว้ในใจชูสองขึ้นมา นับต่อเลขเจ็ดอ่ะอย่างนี้ยาวไป เป็นพี่อนุบาลสามแล้วบวกเองได้เลยเจ็ดบวกสองนับต่อจากเจ็ดเลยเจ็ดแล้วก็แปดเก้าแบบนี้นะคะจะรวดเร็วกว่า ต่อไปหลักสิบ สองบวกสาม สองกับสามอะไรมากคะอ่ะสามมากกว่า เพราะฉะนั้นสามอยู่ในใจใช่ไหมคะ ชูสองขึ้นมา นับต่อจากสามเลยสามแล้วก็สี่ห้า คำตอบข้อนี้คือห้าสิบเก้าอ่ะ ที่เหลือลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ จะได้เก่งๆ ต่อไป ใบงานหน้าที่ ยี่สิบสอง ให้เด็กๆนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลือกที่มีระยะทางที่เท่ากับภาพที่กำหนดให้อ่ะวิธีการทำ มาดูข้อย่อยตรงนี้ อันนี้เป็นภาพที่อยู่ด้านบน ตัวเลือกด้านบนใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆนับ ใช้ดินสอขีดนับ เส้น อ่า ขีดนับที่ช่องกลางระหว่างเส้นแบบนี้นะ ดูนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีก่อน อ่า หนึ่ง ไหมคะ ช่องนี้ก็ขีดเส้นกลาง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ จุดตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นยาว แต่เราจะขีดที่เฉพาะที่ อ่า เส้นระหว่างช่อง หนึ่งช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ภาพที่กำหนดให้มีระยะการเดินทาง เก้า เส้น เด็กๆก็เขียนเลขเก้าไว้ข้างบนแบบนี้ นะคะ ต่อไป มาดูที่ตัวเลือก อ่ะ ตัวเลือกข้อกอไก่ มานับระยะทางในการเดินทางนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ ข้อกอไก่มีระยะการเดินทาง สิบเอ็ด เส้น นะคะ ต่อไปขอไข่ ขอไข่นับระยะทางพร้อมกันค่ะ หนึ่ง เห็นไหมคะ ระหว่างช่องหนึ่งเส้น สอง จากช่องนี้มาหาช่องนี้ สาม จากช่องนี้มาหาช่องนี้ สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ จากจุดนี้มาหาจุดนี้นะ ช่องหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ ระยะการเดินทางขอไข่มี สิบเอ็ด เส้น ต่อไปคอควาย อ่ะ คอควายนะคะ หนึ่ง เห็นไหมคะ คอควายเส้นยาวมาถึงถึงตรงนี้มีอยู่สามช่อง เราจะไม่ขีดแค่เส้นเดียวนะ เราจะขีดหนึ่งช่องต่อหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ใส่เลขเก้าด้านบน แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดู ด้านบนมีเก้าเส้น กอไก่สิบเอ็ดนะคะ ขอไข่สิบเอ็ด คอควายเก้า ระยะทางการเดินทางในตัวเลือกข้อใดที่มี จำนวนตรงกับภาพที่กำหนดให้ อ่ะ ภาพบนมีเก้าใช่ไหมคะ กอไก่ขอไข่คอควาย ข้อไหนมีเก้าคะ อ่า คอควายเด็กๆก็วงกลมไปที่คอควาย แบบนี้เลย อ่ะ ง่ายมาก ต่อมา ด้านล่างเด็กๆลองฝึกทำนะคะ ข้อสองลองทำนะ ทำเหมือนข้อหนึ่งเลยที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ อ่ะ ต่อไปใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน้าที่สามสิบสอง เด็กๆลากเส้นตามรอยประและระบายสีให้สวยงาม แล้วขีดเส้นเฉียง ลงในวง อ่า ลงในช่องวงกลม ใต้ภาพเด็กที่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน และขีดกากบาททับ ในช่องวงกลมใต้ภาพเด็กที่ไม่ปฏิบัติตนตามกฎของโรงเรียน อ่ะ มาดูที่ภาพแรก เด็กสองคนเห็นไหมคะด้านบน ขึ้นไปปีน ขึ้นไปเดินเล่นอยู่บนเก้าอี้นั่ง แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ อ่า ไม่ควร เพราะฉะนั้นเด็กๆก็กากบาท ต่อไปเด็กผู้ชายกำลังเอาสี เอาสีเทียน เอาดินสอ ไปวาดขีดเขียนเล่นที่ฝาผนังกำแพงห้อง แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ อ่า ไม่ควร เด็กๆก็กากบาทลงไป อ่า ต่อมาเด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ที่ถังขยะ เก็บขยะไปทิ้งในถังขยะ แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ อ่า ควรปฏิบัติ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูก เฉียงลงไปแบบนี้นะคะ อ่ะ ภาพต่อมา เด็กเดินผ่านคุณครู เห็นคุณครูยืนอยู่ใช่ไหมคะ เขาก็ก้มตัวลง เห็นไหมคะ แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ อ่า ควรปฏิบัติ เดินผ่านผู้ใหญ่ ก้มตัวด้วย ขีดเส้นเฉียงเลย ต่อมา เด็กผู้ชายสองคน กำลังเล่นต่อสู้ เอาไม้มาเล่นตีกันแบบนี้ ควรทำไหมคะ อ่า ไม่ควร เพราะว่าอาจเกิดอันตราย บางทีอาจจะโดนตา โดนศีรษะ โดนแขน โดนขา อาจจะมีรอยฟกช้ำได้ แบบนี้ไม่ควรเล่นเลย อาจเกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นได้ ต่อมาภาพสุดท้าย เมื่อมาถึงโรงเรียน เจอคุณครูอยู่หน้าโรงเรียน หยุดยืนตรงแล้วไหว้สวัสดี ทักทาย แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ อ่ะ ควรปฏิบัติ เพราะฉะนั้นขีดเส้นเฉียงแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วภาพที่เป็นภาพรอยประให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประและระบายสีด้วยนะคะ ต่อไป ใบงานเสริมทักษะหน้าที่ แปดสิบสาม ให้เด็กๆนะคะ ช่วยหาคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย inner in แล้วขีดเส้นเฉียงทับตัวเลือกที่ถูกต้อง ง่ายมากเลย inner in คุณครูทบทวนให้แล้วหลายวันเลย อ่ะ มาดูที่ A ลองอ่านนะคะ ใครอ่านได้ คุณครูขอชื่นชมนะคะลูก A B A T bat B B I N bin C H E N hen อ่ะ สังเกตดู A bat ค้างคาว B bin ถังขยะ C hen แม่ไก่ ตัวเลือกในข้อใดที่ลงท้ายด้วย e n in อ่ะ ตัวอะไรคะ B เพราะฉะนั้นเด็กก็ขีดเส้นเฉียงทับอักษร B ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ ช่องที่เป็นสีส้ม สีส้มหรือสีแดง น่าจะเป็นสีแดงนะคะ A K A T cat แมว B P A N pan กระทะ C W I N win ชนะ อ่ะ cat แมว pan กระทะ win ชนะ คำไหนที่ลงท้ายด้วย inner in อ่า ใช่แล้วค่ะ win w i n win เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับแบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย A V A N van B P A N pen C P I N pin อ่ะ van รถตู้ pen ปากกา pin เข็มหมุด ตัวเลือกในข้อใดลงท้ายด้วย e n in อ่า อักษรอะไรคะ C นั่นเอง ลงท้ายด้วย e n in เห็นไหมคะ e n in e n in e n in อ่ะ ง่ายมากเลย เด็กๆ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อในใบงานทุกๆ ครั้งนะคะลูก เสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดี